แม่น้ำสายหนึ่งยังคงไหลริน หล่อเลี้ยงแผ่นดินฤดี
ขาตั้งไม่ต้องใช้กิ่งไม้ปักทรายก็จัดวางรูปวาดได้ เป็นนิทรรศการที่ธรรมชาติโอบล้อมค่ะ แม่น้ำยมตรงหน้าไม่ได้เป็นเพียงโจทย์วาดรูป แต่อาจารย์ศักดิ์สิริมีสมสืบ หวังปลูกฝังความรักธรรมชาติ ในใจศิลปินวัยมัธยม จากโรงเรียนชุมแสงชนูทิศ ห้องเรียนพิเศษ ดนตรี ทัศนศิลป์ค่ะ
วิหกดุสิตาร้องเกริกก้องกู่
กิจกรรมก่อนลงหาดทรายจึงเริ่มด้วยเสียงดนตรีบทกวี
นกอเวจีโหยร่ำคร่ำครางคู
และสปีชสร้างแรงบันดาลใจจากพี่ๆศิลปิน
โลกระอุ อุระรู้แม่ดูแล
อย่างเพลงแม่น้ำในแม่น้ำ สื่อว่าแม่น้ำจะสะอาดใสแค่ไหนก็อยู่ที่สายธารในใจคนที่เชื่อมโยงกัน
แม่สมัครรักสมัคร
ตราบสายทานศีล และทานรักดินไหลหลังสะอาดใส
ในสายตาของอาจารย์แม่น้ำนครสวรรค์วันนี้ผิดกับ สามสิบ ปีก่อน จากเคยอุดมสมบูรณ์ กลับมีภาพที่น่าเศร้า ฝูงปลาหงายท้องตาย ช่วงฤดูฝน หลังชาวบ้านฉีดสารเคมีในพื้นที่เกษตร ที่มาของการพาเด็กๆมาจับพู่กัน
แม่น้ำในแม่น้ำ
เราทำลายแม่น้ำภายนอกกันมาก เหตุเหตุที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าแม่น้ำภายในเราไม่สะอาดไงที่เพลงมันก็จะมีอยู่วรรคหนึ่งว่าแม่น้ำภายในตราบใดยังบริสุทธิ์หล่อเลี้ยงวิญญาณมนุษย์มันก็จะจุดประกายความหวังเพราะฉะนั้นศิลปะมันจะตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือมันชำระแม่น้ำภายในของเราให้สะอาดดังนั้นเด็กๆที่ลงมาวาดแม่น้ำกันเนี่ยอย่างน้อยเขาก็หนึ่งได้สัมผัสแม่น้ำเชิงรูปธรรม สอง มันจะน้อมนำเข้าสู่แม่น้ำภายในของแต่ละคน
หาดทรายเต็มแล้วเราก็เลยใช้กิ่งไม้แทนขาตั้งเหรอ
ครับผม
work ไหมฮะ
work อยู่ครับ
แต่เห็นบอกมันอยู่นะว่านิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย เพราะอะไรเพราะอะไร
มันจะร่วงอะลมมันพัด
อ่าดียังไงมาวาดรูปนอกสถานที่แบบเนี้ย
ก็เราจะได้แบบ เหมือนแบบไม่ต้องแบบเปิดโทรศัพท์ดูไปเรื่อยครับ
อ่ะปกติเราดูจากภาพถ่าย
ครับผม มาว่าอย่างนี้มันแบบ ได้ feeling ดีครับ
อ่ามุมนี้ไม่ได้ฉายเดี่ยวแต่ว่าต้องมีผู้ช่วยใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะอะไรคะ
ไม่มีที่วางครับ
ไม่มีที่วางอะไรนะจานสีกับ แก้วน้ำ เป็นไงคะหน้าที่นี้
ไม่ดีค่ะ
มันมันมีแบบว่าเรือครับผมแบบอยากให้แบบสื่อถึงวิถีชีวิต ริมน้ำอะไรเงี้ยครับ
นี่ชิ้นนี้ค่ะเพิ่งหยิบมาจากตรงพุ่มไม้นะคะแล้วอีกหลายชิ้นจัดแสดงริมหาดทรายอยู่ตรงนู้นค่ะก็ไม่ต้องใช้พิธีรีตรองอะไรนะคะไม่ต้องมีขาตั้งมาเองแต่ว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็ใช้กิ่งไม้ค่ะจากริมหาดทรายเนี่ยแหละค่ะไว้ตั้งผลงานศิลปะแสดงนิทรรศการกันริมน้ำกันไปเลยนะคะ
เลือดครูยังไม่เคยจางแม้ออกจากระบบมานาน อาจารย์ศักดิ์สิริจึงจัดกิจกรรมนำศิลปะเชื่อมโยงชุมชน และสอนนักเรียนต่อเนื่อง โดยเฉพาะในโรงเรียนที่ขาดครูศิลปะ มีแนวคิดทำให้ศิลปะเป็นวิถีปกติของชุมชน โดยไม่ต้องรอขับเคลื่อนด้วยงบประมาณ หรือเขียนโครงการตามระบบเสมอไป ทั้งที่ศิลปินแห่งชาติทำได้ หากกิจกรรมส่วนใหญ่เลือกพึ่งพาตัวเอง โดยเชื่อว่ายั่งยืนกว่า อย่างกิจกรรมริมแม่น้ำยมครั้งนี้ เสบียงและอุปกรณ์วาดรูปก็ขนมาแบ่งปัน กระดาษไม่พอเด็กๆก็พลิกแปลง วาดลงจานสี แถมยังได้เพื่อนศิลปินมาร่วมลงแรง ทั้งอาจารย์สุภชัยสุภกนิษฐ์เจ้าของบ้านศิลปะสุภกนิษฐ์ชุมแสง สายวรรณพร วสันต์สิทธิเขต ซึ่งต่างพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลง ให้นครสวรรค์มีบรรยากาศของเมืองศิลปะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีแบบว่า บรรยากาศที่เป็นศิลปะมากกว่านี้ค่ะเพราะว่าคนที่สนใจหนูรู้สึกว่ามันก็มีมากขึ้น ใช่ก็อยากให้มีเพิ่มมากกว่านี้
จะได้ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่เนาะกรุงเทพอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะเพราะ แค่แบบ ถ้าเราอยากวาดเราก็ดูงานอะไรแบบเนี้ยพวกนี้ได้ที่นี่อะไรแบบเนี้ยไม่ต้องไปไกลค่ะ
ถ้าทุกคนเป็นปกติอยู่แล้ว อย่างเด็กชอบวาดรูปกันอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมีอุปกรณ์อยู่แล้ว ทุกคนเอาอุปกรณ์ตัวเองมา ก็คือเราก็ไม่ต้องหางบซื้ออุปกรณ์ไว้ให้ เว้นแต่ว่า อุปกรณ์นั้นจะมาโดยธรรมชาติ เช่น คนนั้นเอามาเผื่อ คนนี้เอามาเผื่อ เด็กกินอาหารกลางวันกันอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องมีงบที่จะซื้ออาหารให้เด็ก เพราะว่าทุกปกติทุกคนก็ต้องกินอาหารกลางวันอยู่แล้ว เคยกินยังไงก็เอามา แต่ก็จะมีคนที่เอามาเผื่อ ดังนั้นอาหารเราก็จะมีมาเผื่อ นี่ถ้าเราทำงานด้วยวิธีที่เอาเอางานเป็นตัวตั้งเนี่ยเอาเอาปกติเป็นตัวตั้งเนี่ย งบประมาณมันก็จะกลายเป็นเรื่องรองไปทันที ก็ผู้กันไม่มีก็ใช้นิ้ววาดไม่ต้องเดือดร้อนนะ
ไม่ว่าจะแสดงงานริมน้ำ แสดงศิลปะในตรอกซอกซอย หรือในตลาดร้อยปี นักเขียนซีไรต์ศักดิ์สิริมีสมสืบ ก็เปรียบสิ่งที่ทำเป็นเพียงฝันเฟืองเล็กๆ เพราะไม่ได้ตั้งเป้าฝากความหวังไว้กับองค์กรใด แต่ลุยต่อไปด้วยความสุขจากตัวเอง กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน